เพียงพอสำหรับคนที่ไม่เชื่อทำตามกันทำกันเราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับสดจาก บ้าน ของพี่กรณ์พี่เมย์นะครับโรงผีคาเฟ่สวัสดีหนิงด้วยนะวันอาทิตย์เจอกันนะลูก นะครับ นะครับ เราก็เจอกันนะครับวันนี้ ก็จะแบ่งปันสั้นๆนะครับก่อนมอบเวลาให้กับทางขอนแก่นนะครับที่จะมี รายการพิเศษนะครับมิสเตอร์หวนบอกว่าทุ่มครึ่งนะครับมิสเตอร์หวน โฆษณาไว้ว่าทุ่มครึ่งอาจารย์ลี่พบผู้เข้าอบรมนะครับก็เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของอาจารย์ลิลลี่นะครับ เดี๋ยวดูได้นะครับ โอเค วันนี้ก่อนที่เราจะมอบเวลาให้กับทางขอนแก่นนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากตอนเช้านะครับ พี่เมย์นะครับพี่เมย์ของเราเนี่ยนะครับพูดกับผมประโยคนึงบอกว่าอาจารย์ อาจารย์ก็เทศใหม่ๆบ้างดิพูดวนซ้ำอยู่นั่นแหละ ซ้ำแล้วซ้ำอีก วนอยู่นั่นแหละคนก็ฟังไม่รู้กี่ทีแล้วยังมาเทศซ้ำอยู่นั่นแหละ นี่ผมก็ต้อง ผมก็จะบอกว่าผมทำไมก็ ผมไม่ได้มาแก้ตัวนะครับ จริงๆเนี่ย พี่น้องคงจะรู้จักคำว่าสันดาน พี่น้องเรียกคำว่าสันดานไหมครับ สันดานนี่เป็นคำกลางนะครับสันดานนี่คำกลาง รู้จักสันดานไหมครับสันดานนี่คำกลาง นะครับมันไม่มีหรอกว่าเป็นคำดีหรือไม่ดีสันดานก็คือในพระคัมภีร์ก็คือเนื้อแท้ของสิ่งมีชีวิตนั้น สันดานแมวสันดานหมาสันดานควายสันดานคนเนี่ย มันก็คือเนื้อแท้ของสิ่งมีชีวิตนั้น นะครับ ซึ่งพวกนักตำราเขาก็พูดอ่ะที่จริงนะไอ้พวกนักตำรามันพูดนักจิตวิทยาพูดเนี่ยผมว่าก็เอามาใช้ได้นะเรื่องนี้เช็คจากวีก็ใช้ได้ เขาบอกว่าทำไม ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สามเนี่ยฮะพี่พี่พี่กรณ์ไม่ช่วยอ่านหน่อยล่ะเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สามเนี่ย แหมมีพระคัมภีร์มันมาช่วยอ่าน เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สามเนี่ย อะไรนะ อะไรเบาได้เบาเหรอไม่เบาหรอกพี่
เดี๋ยวเอาไปตัด
ใส่แว่นตาด้วยเลยไหม
เอเฟซัสบทที่สองข้อที่สามเนี่ยพี่
อ่านเลยอาจารย์
อ่านเลย
เมื่อก่อน เราทุกคนเคยประพฤติเหมือนพวกเขาตามตัณหาของเนื้อหนังคือทำตามความต้องการของเนื้อหนัง และของความคิด โดยวิสัยแล้วเราจึงเป็นคน
ไม่ใช่นี่หนึ่งไม่ได้หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอ่ะเอาหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
โอ้พี่อ่าน ต้องให้พี่เมย์ฟังหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เมื่อก่อนเราทั้งปวงเคยประพฤติ เป็นพรรคพวกกับคนเหล่านั้น ที่ประพฤติตามตัณหาของเนื้อหนัง คือกระทำตามความปรารถนาของเนื้อหนังและความคิดในใจตามสันดานเราจึงเป็นคนควรแก่พระอาชญา
เห็นไหมตามสันดานนะครับ
เหมือนอย่างคนอื่น
ตามสันดานเราควรจะเป็นคนที่โดนอาชญาเหมือนอย่างคนอื่นใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนแรกเนื้อแท้ของเราเนี่ยเป็นคนบาป
อืม
แต่พอคิดเปลี่ยนจากเนื้อแท้คนบาปให้กลายเป็นอะไร เป็นคนชอบธรรม
ทำ
เดี๋ยวนี้เราไม่ใช่สันดานคนบาปครับเราเป็นสันดานคนชอบธรรมใช่ไหมเข้าใจความหมายไหมครับดังนั้นสันดานไม่ใช่คำไม่ดีพี่พี่เมย์เข้าใจผมผิด นะ คริสเตียนเราเนี่ย ต้องให้พระเจ้าเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยน
เปลี่ยนสันดาน
สันดาน
เปลี่ยนสันดานนะครับ คริสเตียนต้องเปลี่ยนสันดานสามเรื่องนี้ หนึ่ง เปลี่ยนสันดานเรื่องความขี้กลัว พี่รู้ไหมครับคนไหนเข้านรกคนแรก
ขี้กลัว
อ้าวเดี๋ยวเปิดให้ดูวิวรณ์เปิดเลย วิวรณ์เดี๋ยวจะรู้ว่าคนไหนมันเข้านรกคนแรกอ่ะเดินเข้านรกคนแรกนี่
วิวรณ์
เดี๋ยวดิกำลังจะเปิดดูนี่ไอพี่เห็นเนี่ย แหม นะจะได้รู้ว่าไอ้พวกขี้กลัวเนี่ยเข้านรกคนแรกหรือเปล่ามาดูกันวิวรณ์ยี่สิบเอ็ดข้อแปด
ยี่สิบเอ็ด
ฟังเรื่องไหมลูก
ข้อแปด
ฟังพูดด้วย
ครับ
อ่านเลยพี่
แต่คนขลาดคนไม่เชื่อ
เอาเอาเอาต่อ
คนน่าเกลียดน่าชังคนฆ่ามนุษย์คนลวง ลวงรู้ลวงอาจารย์
ลวง
นี่มีไม้เอกด้วยอ่ะ
ล่วงล่วง
คนล่วงอ๋อ ล่วงประเวณีอ๋อมันไม่ใช่คนละบรรทัดคนล่วงประเวณีคนใช้เวทมนต์ คนไหว้รูปเคารพ และคนทั้งปวงที่พูดมุสานั้นมรดกของเขาอยู่ในบึงไฟและกำมะถันที่กำลังไหม้อยู่นั้นคือความตายครั้งที่สอง
ใครครับคนแรกที่เข้านรกอ่ะ
คนแรก
คนอะไร
คนขลาด
คนขาดก็คือคนที่ทำไม
คนแรก
คนอะไรอ่ะ
คนที่กลัว
ขลาดอ่ะ ขี้กลัวพี่น้องก็ ขอพระเจ้าเปลี่ยนสันดานเรา เราเป็นสันดานขี้กลัว อะคนขี้กลัวก็คือไม่เชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าไม่เชื่อในการทรงนำของพระเจ้าไม่เชื่อในคำตรัสของพระเจ้า เห็นไหมคุณเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเพื่อให้ทำไม เปลี่ยนสันดานนี่ไงแล้วพี่เมย์ก็มาว่าผมบอกว่าทำไมอาจารย์พูดซ้ำอย่างนั้นพูดซ้ำอย่างนั้นทำไมพูดอย่างนั้นพูดอยู่นั้นก็พระเจ้าก็พูดอ่ะ เอาถามจริงๆพี่ในพระคัมภีร์ คำว่าอย่ากลัวเลยกี่ครั้งอ่ะ ซ้ำกี่ครั้งรู้ไหมพี่เมย์
นับไม่ถ้วน
สามร้อยหกสิบหกครั้ง คำว่าอย่ากลัวเลยเนี่ยพูดสามร้อยหกสิบหกครั้ง นี่ถ้าผมพูดกับพี่เมย์นะอย่ากลัวเลยเทศเรื่องอย่ากลัวเลย สองอาทิตย์มาเทศอย่ากลัวเลย สองปีเทศอย่ากลัวเลยสิบกว่าครั้งแกก็พูดว่าอะไร อาจารย์พูดวนอย่างนี้แหละซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก นี่สงสัยแกกำลังตำหนิพระเจ้านะว่าพระองค์พูดสามร้อยหกสิบหกครั้งนี่ <laughs> อย่าอะไรครับอย่าอะไรอย่างแรก พี่เมย์ อย่ากลัวเลย
กลัว
นะสันดานแรกที่พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนเราก็คือทำไมครับ ให้เราชนะสันดานแห่งความขี้อะไร
กลัว
ขี้กลัววันนี้พี่น้องกลัวอะไรไหมล่ะ กลัวไหมกลัววันพรุ่งนี้
อืม
กลัวการทำหากิน กลัวว่าจะไม่รอดคุณเห็นไหมสาวกนั่งเรือเจอพายุกลัวไหม
กลัว
กลัวพระเยซูว่ากลัวทำไม ฮะ เราไม่ได้บอกให้ไปตายกลางทะเลที่ไหนเราบอกจะนำถึงฝั่ง นี่สันดานแรกที่เราจะต้องรับการเปลี่ยนก็คือสันดานแห่งความอะไร
กลัว
ขี้กลัว
ขี้กลัว
อิสราเอลไปถึงทะเลแดงกลัวไหม
กลัว
ข้างหลังอะไร
อียิปต์
กองทัพอียิปต์นะข้างหน้าล่ะทะเลแดงข้ามก็ไม่ได้กลัวไหมล่ะ
กลัว
กลัวพอมองสถานการณ์ก็กลัวแต่โมเสสน่ะ ให้พระเจ้าเปลี่ยนสันดานตอนแรกโมเสสกลัวไม่กลัวกลัวดิครับ
กลัว
พระคัมภีร์พูดชัดเจนว่าทำไมตอนที่พระเจ้าเรียกโมเสสที่ภูเขาซีนายโมเสสไม่อยากไปเพราะอะไร กลัวฟาโรห์
กลัว อืม
แต่โมเสสยอมให้พระเจ้าทำไม เปลี่ยนสันดานขี้กลัวเนี่ย
อืม
จนเขามีความกล้าและนำความกล้านี้ถ่ายทอดไปยังอะไรคนชาติอิสราเอลว่าอย่ากลัวเลยคอยดูความรอดที่มาจากพระเจ้าอียิปต์ที่ท่านเห็นวันนี้ท่านจะไม่เห็นอีกเลย คุณเห็นไหม
อืม
อย่ากลัวนั้นสันดานแรกที่พระเจ้าต้องการเปลี่ยนเราคนของพระเจ้าก็คือสันดานแห่งความอะไรพี่ ขี้กลัววันนี้พี่เมย์กลัวอะไรไหมล่ะ เออเปลี่ยนได้แล้วขอพระเจ้าเปลี่ยนสันดานแห่งความขี้กลัว ใช่ไหมอ่ะสร้างศูนย์กลัวไม่มีเงินจ่ายค่าศูนย์ กลัวทำไมไม่มีเงินจ่ายแล้วก็เหลือแต่ตอเรียนนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลย จะไม่ใช่ดังนั้นขอพระเจ้าเปลี่ยนสันดานแห่งความอะไรของเราครับ
ขี้กลัว
ขี้กลัวสันดานแห่งความขี้กลัวทำให้พระเจ้าทำไม มองเราแล้วส่ายหน้าเห็นไหมตอนที่อะไรครับกองทัพของอะไรไอ้พวกอากักไอ้พวกอะไรนะไอ้ไอ้โกเลอัตอ่ะ
อืม
มันทำไม เป็นคนอากักนะไอ้พวกเนี้ยไอ้มันทำไมครับ มันโมโหระยะอิสราเอลอ่ะโกเลอัตอ่ะเฮ้ย ออกมาสู้กันแต่ว่าตัวต่อตัวนั่นแหละมันลูกผู้ชายนะมันท้าตัวต่อตัวเลย
อืม
ถ้าเองชนะข้านะพวกข้าทำไม ยอมแพ้แต่ข้าเองแพ้นะพวกเองมันขี้ข้าข้านะพระเจ้าเองมาช่วยเหรอ อิสราเอลกลัวไม่กลัว
กลัว
ไม่มีใครกล้าออกไปต่อสู้กับโกลิอัทเลย
อืม
จริงไม่จริง
จริง
ขณะที่อิสราเอลเต็มไปด้วยความกลัวนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ผิวแดงน่ารักตัวเล็กๆชื่อว่ากษัตริย์อะไร ชื่อว่าเด็กชายดาวิด
ดาวิด
แหม่ พูดประโยคนึงสามหาวนะนี่จริงๆนะ พี่ชายฟังพี่ชายก็รู้สึกว่าดาวิดสามหาวนะที่จริงนะพวกที่สามหาวเนี่ยสู้ลูกศิษย์ผมไม่ได้ลูกศิษย์ผมเวลาเรียนพระคัมภีร์นะมันห้าหาวหกหาว นี่แต่เวลานั้นเนี่ยพี่ชายของอะไร กษัตริย์ดาวิดอ่ะ บอกว่าดาวิดสามหาวเพราะดาวิดพูดว่าอะไร พวกท่านไม่กลัวให้ไอ้บ้าเนี่ยไอ้ลิงยักษ์เนี่ยมันทำไมมาตะโกนด่าพวกเราได้ไงตะโกนด่าพระเจ้าเราได้ไงไม่มีใครสู้มันเลยนี่ พี่ชายว่าไงอย่าสามหาวไอ้หนูไอ้เด็กเมื่อวานซืนไอ้ขี้กลัว เองก็ไม่ใช่เรากลัวแต่มันตัวใหญ่กว่าเรา นะตอนหลังนะไปดาวิดอาสาไปทำไมครับ
ลบ
ไปสู้เองกับโกลิอัทใช่ไหมพี่เมย์
สู้ ใช่
ฮะ
จำไม่ได้
แล้วพอดาวิดไป โอ้โหคุณดูโกลิอัทถืออะไร โล่
ฮีโร่
หอกทั้งโล่ทั้งหอกต้องมีคนช่วยอะไรช่วยถือหลายคนเพราะมันใน
ใหญ่
มันใหญ่มันหนัก มีดาบด้วยมีทั้งดาบหอกโล่ ดาวิดมีอะไร หนังกระติก
หนังกระติก ก้อนหิน
ก้อนหินหกก้อนห้าก้อน ก้อนหินเกลี้ยงๆใช่ไหม แล้วพอเผชิญหน้ากันปุ๊บโอ้โหไอ้โกลิอัทหัวเราะเลยอ้าวพี่กรณ์คิดว่ามันหัวเราะท่าไหน
เยอะเยอะ
เอาหัวเราะไงเยาะเย้ยอ่ะโกลิอัทหัวเราะไง
ได้เยอะ
เยอะเยอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไอ้นี่ตัวไม่ใหญ่อ่ะพี่อ่ะฮ่าฮ่าฮ่านี่ตัวไม่ใหญ่มันต้องตัวใหญ่ดิ
เยอะ
โฮโฮโฮ
โอ้โหโหโหตัวใหญ่ตัวใหญ่ แล้วก็พูดกับดาวิดว่าอะไรไอ้ดาวิดไอ้ไอ้เด็กกระเปียก เห็นข้าเป็นหมาเห็นข้าเป็นหมาเลยถือหนังติ๊กว่า จริงไม่จริงเออ ดาวิดพูดว่าอะไร ไอ้โกแลก นะ ข้าไม่ได้สู้ด้วยตัวข้าเองด้วย ข้าสู้โดยพระนามของใคร
เจ้า
พระเจ้าพระเจ้าอยู่กับข้า โกแลกพูดว่าไงไอ้เด็กกระเปียก เองไม่เห็นเลยว่าข้าใหญ่กว่าเองหลายเท่า ข้าใหญ่กว่าเองหลายเท่า ดาวิดตอบทันทีเลยใช่ ถ้าดองด้วยตานะถ้ามองด้วยตาเองใหญ่กว่าข้าหลายเท่า แต่เองรู้ไหมข้างหลังข้า ที่เองมองไม่เห็นน่ะ
คือพระเจ้า
ใหญ่กว่าเองหลายเท่า เวลานี้มีปัญหาเข้ามาในชีวิต ขี้กลัว ต้องให้ต้องพูดกับปัญหานั้นว่าอะไร เดี๋ยวอย่าคิดว่าเองใหญ่นะเดี๋ยวเองก็รู้ว่าพระเจ้าที่อยู่ข้างหลังข้า back up ให้ข้าเสริมกำลังข้าหนุนข้าอยู่ใหญ่กว่าเองกี่เท่า เข้าใจหรือยังครับดังนั้นอย่างแรกนะ ต้องให้พระเจ้าเปลี่ยนคือสันดานแห่งความอะไร
ขี้กลัว
ขี้กลัวแล้วพระเจ้าพูดซ้ำไหมพี่เมย์ อย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยอย่ากลัววันพรุ่งนี้อย่ากลัววาย อย่ากลัวเลยแล้วแกก็พูดว่าไงพูดซ้ำอยู่นั่นแหละโถมันยังไม่ซ้ำถึงสามร้อยครั้งเลยพี่ ใช่ไหมต้องพูดย้ำพูดย้ำพูดย้ำทำไมต้องพูดย้ำ เพราะมันขี้ลืมไง
อืม
มนุษย์มันขี้ลืมอะถามยังพี่ ขนาดเมื่อวานนี่ผมถามนะ ในลูกาสิบห้ามีสามหายแกนั่ง อ่าอ่าเหรียญหายอ่าอ่าอ่า
เหรียญหาย
คน
อ่าไอ้นี่
บุญน้อยลงหาย
คนหายอ่าบุญน้อยอ่าไอ้ไอ้หายยังสามคืออะไรควายหายล้อมคอก นี่ขนาดคุณดูแล้วยังมาว่าผมพูดซ้ำ ก็มันลืมอ่ะ
จะหายจะหายจะหาย
นี่ พระเจ้าเนี่ยพูดซ้ำๆวนแล้ววนอีกก็เพื่อทำไมย้ำเตือนว่าอย่ากลัว พระเจ้าอยู่กับเราสิ่งแรกที่พระเจ้าอยากเปลี่ยนก็คือสันดานแห่งความอะไร
ขี้กลัว
อืม
ขี้กลัวพี่เมย์นะตอบไม่ถูกนะ
เอาเลย
พระเจ้าที่อยู่กับโมเสสพระเจ้าที่อยู่กับสัตว์ดาวิดพระเจ้าที่อยู่กับดาเนียลพระเจ้าที่อยู่กับโยเซฟในอียิปต์เป็นพระเจ้าองค์เดียวที่อยู่กับพวกเราเวลานี้ไหม
ใช่
เป็นไม่เป็นเอาไม่ตอบอ่ะเป็นแล้วกลัวทำไม ขี้กลัวเลยต้องพูดซ้ำบ่อยๆนี่พี่น้องครับ สันดานแรกที่พระเจ้าอยากเปลี่ยนก็คือสันดานแห่งความละ
ขี้กลัว
สันดานที่สองไอเนี่ย <laughs> สันดานที่สองนี่พงต้องการเปลี่ยนเลยสันดานแห่งการอะไร เอา พี่เมย์ตอบดีๆนะสุภาษิตไทยอันนี้
เอาละ
คนดีชอบแก้ไข
คนจำไรชอบแก้ตัว
คนจำอะไรไม่ได้ชอบแก้ตัว <laughs> แกพูดอะไรคนจำอะไร แหม
<laughs> เลยไรเดี๋ยวจะฟ้องเลย
คนดีชอบแก้ไขคนมูลไรชอบแก้ตัว รู้จักมูลไรไหม
ไร
มูลไร มูลแปลว่าจันทร์
มูล
อ๋อ
มูลแปลว่าจันทร์มูลไร
พระจันทร์เนี่ย พระจันทร์จันไร
<laughs> คนดีชอบแก้ไขคนอะไรครับ
งง มูลไล
จังไร
คนจันไรชอบแก้ตัว
แก้ตัว
เห็นไหมสันดานเนี่ย ก็คือสันดานแห่งการอะไร แก้ตัวพระเจ้าต้องเปลี่ยน
ตัว
สันดานแห่งการแก้ตัวเข้าใจสันดานแห่งการแก้ตัวไหม เราเคยแก้ตัวไหม
เคย
เคย
โธ่ไม่ยอมรับผิด ความคิดว่าเราไม่ได้ผิดเราเลิศเลอประเสริฐศรีแล้วเราเราไม่ผิดนะเราไม่ผิดเราก็แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว ผมก็ยังบอกว่าทำไมถ้าเราผิดจริงแก้ตัวทำไม แก้ตัวช่วยเราไม่ได้แก้ไขต่างหากถึงจะดีแต่เราแก้ตัวเรื่อยๆนะเราก็ไม่อยากเปลี่ยน เพราะเราแก้ตัว เวลาคนเตือนอะไรเราก็ชอบแก้ตัวเรามีข้ออ้างเยอะแยะไปหมดโอ้โหข้ออ้างนี่เราสารพัดเหตุผลได้หมดแก้ตัวไหม
แก้ตัว
แก้ตัวบางทีครับแก้ตัวก็ฟังขึ้นนะแต่บางทีแก้ตัวทำไม
ฟังไม่ขึ้น
ฟังไม่ขึ้นนะบางทีแก้ตัวโกหกด้วยซ้ำไปนะ
อืม
อย่างวันนี้นะที่จริงต้องมีน้องคนหนึ่งมากินข้าวกับเราตอนเย็นนี้ เขาก็บอกว่ามาไม่ได้ขอโทษแล้วเขาก็พูดเหตุผลแก้ตัวอันนี้เราก็ฟังขึ้น เพราะทำไม เขาปวดท้องจริงๆเขาอยากไปพักผ่อนอันนี้เราฟังได้แก้ตรงนี้ไม่มีปัญหาแก้ตรงนี้ไม่จันไร พระองค์ก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกตรงนี้เห็นใจอันนี้ต้องเห็นใจแต่สันดานในการทำไมครับแก้ตัวเนี่ย เรามีกันทุกคนบางทีเราไม่ยอมรับผิดเราทำไมแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวบางคนแก้ตัวใช้อะไรรู้ไหมใช้เสียงนี่ใช้เสียง
ใช้เสียงคุม
บางทีใช้ท่าทางแก้ตัว <laughs> เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามทำไม คนที่มาว่าว่าเรารู้สึกนั่นนั่นนะระวังดีๆสันดานแห่งการแก้ตัวเยอะไหม เยอะไม่เยอะ เยอะมากแก้ตัวใช่ไหม แก้ตัวแย่ไปหมดเลยพี่น้องในพระคัมภีร์แก้ตัวไม่แก้ตัว แก้ตัวแต่ผมเห็นคนหนึ่งนะ คนนี้ดีมาก คนนี้ไม่ทราบว่าพี่เมย์กับพี่กรณ์จำได้ไหมเขาชื่อว่าเมฟีโบเชต นั่นน่ะไม่รู้จัก เมฟีโบเชตเนี่ยเป็นลูกของอะไรลูกชายของโยนาธานเพื่อนรักของดาวิด ตอนที่ทำไมเกิดการศัตรูเข้ามาเนี่ย พี่เลี้ยงอุ้มแกแกตอนแรกก็อยู่หลุดจากมือตกกลายเป็นง่อยตั้งแต่เกิด เป็นง่อย นะ ดาวิดเมื่อกลับมาเป็นกษัตริย์เห็นลูกโนโยนาธานเป็นง่อย ดาวิดด้วยความผูกพันต่อพ่อโยนาธานก็เลยทำไม เรียกเมเมฟีโบเชตทำไมครับมาร่วมโต๊ะเสวยใช่ไหม ทำตัวเลยเมฟีโบเชตพูดว่าอะไร กษัตริย์ดาวิดข้าพงเป็นใครกันพงทรงเมตตาหมาตายตัวหนึ่งอ่ะเขาคิดว่าเขาบอกว่าเป็นสุนัขตายอ่ะตัวหนึ่งอ่ะแต่ดาวิดบอกไม่ เจ้าต้องกินอยู่กับเราในนี้กินโต๊ะเสวยของเราเลยเห็นไหมดาวิดรักใครเมฟีโบเชตบ้างเพราะรักโยนาธานพ่อของเขา วันหนึ่ง กษัตริย์ อับซาโลมกบฏต่อพ่อ ฆ่าดาวิดดาวิดหนีเลยขณะที่ดาวิดหนีไอชิเมอีทำไม ไอชิเมอีอ่ะ มันมาด่า ชิเมอีมันมาด่าดาวิดเพราะชิเมอีเป็นญาติของซาอูลอ่ะเฮ้ยเอ็งถูกลูกชายทำไม ลูกชายเนี่ยกบฏเพราะเอ็งทำผิดต่อวงวันของซาอูลโอ้โหทหารดาวิดเอาไง เฮ้ยกษัตริย์ดาวิดให้หม่อมฉันเนี่ยฆ่าไปฆ่าตัดหัวไหม แต่ในเรื่องไม่ต้องเขาด่าถูกแล้ว และเมื่อกษัตริย์ดาวิดกลับมาอับซาโลมตายแล้ว ชิเมอีมาถึงก็ทำไม สันดานมาแล้วก็แก้ตัว
แก้ตัว
มันมันก่อนอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ยอมรับผิด ดาวิดยกให้ดีแต่ดาวิดสุดท้ายก็ฆ่าตายเหมือนกันแค่ให้ซาโลมอนฆ่าตาย แล้วพอมาถึงวังดาวิดก็เรียกเมฟีโบเชต เพราะว่าทำไมไอคนที่อิจฉาเมฟีโบเชตอ่ะมันบอกว่าเมฟีโบเชตอ่ะแช่งด่าพระองค์ ดาวิดก็เลยยกสมบัติของเมฟีโบเชตให้กับไอคนที่มาฟ้อง สุดท้ายเมฟีโบเชตเข้ามาเข้าเฝ้าดาวิดทำไมเองแช่งด่าข้าไอหมาตายข้าทำไม ข้า ดูแลเอง เห็นแก่โยนาธานพ่อของเจ้าทำไมเองถึงมาแช่งด่าข้า เมฟีโบเชตไงข้าพงไม่ได้แช่งด่าข้าพงอยากตามพงไปแต่ไปไม่ได้มันง่อย นะ
อืม
แล้วสมบัติที่พงให้กับคนนั้นไปให้เขาไปเลยแค่ได้อยู่ใกล้พระบาทก็ทำไมแล้ว ข้าพงก็ถือว่าเป็นพระพรสุดยอดของพระเจ้าแล้ว เมฟีโบเชตเห็นไหมน่ารักจะตายเดี๋ยวขึ้นสวรรค์นะพี่น้องไปกอดเมฟีโบเชตคนนี้ไม่ธรรมดา เมฟีโบเชตคนนี้พี่น้องครับ เมฟีโบเชตไม่แก้ไขไอ้ไม่แก้ตัว เขาบอกเขาเป็นอย่างนี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาไม่ได้แก้ตัวเห็นไหมเขาพูด นะเขายอมให้คนเข้าใจผิดช่างไม่เป็นไร พระเจ้าเข้าใจเขา พี่น้องครับสันดานที่สองนะที่เราต้องให้พระเจ้าเปลี่ยนคือสันดานแห่งการอะไร
อืมแบบ
แก้ตัว แล้วคุณดูสิ สันดานแก้ตัวเยอะไหม
เดี๋ยวโยอ่ะ
เยอะไหมเยอะ เยอะเยอะเสียจนทำไมครับพระเจ้าต้องพูดซ้ำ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 ทำไมพูดซ้ำ
ยังไม่ขึ้น
พี่เมย์ทำไมพระเจ้าต้องพูดซ้ำเรื่องสันดานแก้ตัว มาถึงยุคของพระเยซู กลุ่มไหนที่พระเยซูตำหนิมากที่สุด
สายสี
และสี่คำที่พระองค์ตำหนิเขาคือคำว่าอะไร
คนเขียน
ฟาริสีอะตำหนิสี่คำคือคำว่าอะไร เอาฟาริสีพวกตำหนิบ่อยๆอ่ะสี่ตัวเนี้ย
หน้าที่จะคด
เออหน้าซื่อใจคด
ใจคด
พูดซ้ำแล้ววนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีก ใช่ไม่ใช่ แทนที่มันจะยอมรับว่ามันหน้าซื่อใจคดจะได้เปลี่ยนใช่ไหมครับพี่ ยอมรับซะไม่ต้องแก้ตัวแต่มันจันไรไงคนจันไรชอบแก้ตัว คุณไปดูดิชีวิตการรับใช้ของพระเยซูไอ้พวกฟาริสีมันแก้ตัวกี่ครั้ง มันอยากจะแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวเห็นไหมมันอ้างเอาเหตุผลมาสู้กับพระเยซูอ่ะ ดูมันแก้ตัวดิ พี่น้องระวังนะครับ ยอมรับเถอะครับว่าเราต้องรับการเปลี่ยนอย่าแก้ตัวนะ เราไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบนะพระคัมภีร์เนี่ยมีประโยชน์ในการสอนว่ากล่าวตักเตือนปรับปรุงแก้ไขอบรมเพื่อคนของพระเจ้าให้พร้อมจะทำงานทุกประการดังนั้นอย่าแก้ตัวสันดานแห่งการแก้ตัวต้องรับการเปลี่ยนนี่อย่างที่สองดังนั้นพระเจ้าต้องพูดซ้ำๆซ้ำๆอย่าแก้ตัวยอมรับเถอะหนึ่งสันดานขี้กลัวสองสันดานอะไร แก้ตัว
แก้ตัว
เดาได้ไหมพี่สันดานที่สามที่พระเจ้าต้องการเปลี่ยน โอ้โหนี่พระเยซูพูดบ่อยเลย ซ้ำด้วย ฮะ สันดานขี้กลัวต้องเปลี่ยนสันดานแก้ตัวต้องเปลี่ยนสันดานที่สามโอ้โหนี่ตั้งแต่ยุคของอาดัมเอวาเลยนะ สันดานแห่งการชอบโทษตัวเองไอ้โทษคนอื่น
โทษคนอื่น
สันดานแห่งการชอบโทษคนอื่น
ต้องการแก้ตัว
เห็นอาดัมเอวาไหม เห็นอาดัมเอวาไหม พระเจ้าถาม พี่เอถามเอวาทำไมกินผลไม้ มันโทษใคร
งู
งูล่อลวงแล้วถามอาดัมทำไมกินผลไม้โทษใคร
เมีย
เสีย
<laughs>
โอ้ยมันโทษที่หมายไม่ปวงเลยมันโทษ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  คุณเห็นไหมครับ มันกล่าวโทษคนอื่น พระเยซูว่าทำไมสอนว่าไง จงเขี่ย
ผงในตา
ผงอะไรจงเขี่ยไม้ทั้งท่อนเอาไม้ทั้งท่อนออกจากตัวท่านตาของท่านก่อน
เขี่ยไม้ตั้งท่อน ตาของ
ค่อยไปเขี่ยผงในตาคนอื่น อย่ากล่าวโทษเขาเพราะเขาจะไม่กล่าวโทษท่าน จริงไม่จริงเพราะท่านกล่าวโทษเขาอะไรท่านก็ทำไมทำอย่างนั้นกับเขาด้วยเห็นไหมดังนั้นพี่น้องระวังนะสันดานแห่งการอะไร โทษคนอื่นเนี่ยเยอะไม่เยอะ เยอะวันนี้นะ ผมหนุนใจรุ่นที่เจ็ดนะที่กำลังฟังอยู่อย่าโทษคนอื่น ขอพระเจ้าให้เราเปลี่ยนสันดานตรงนี้ ฮะบางคนโทษอะไรโทษพ่อโทษแม่โทษพระเจ้าโทษหลายอย่างใช่ไม่ใช่ สุดท้ายทำไมไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมีแต่โทษนู่นโทษนี่ ผมรู้นะผมผมอยากจะบอกท่านคนที่ท่านน่าจะโทษมากที่สุดนะไปมองกระจกซะ <laughs> ใคร
โทษตัวเอง
โทษตัวเองเถอะครับ ว่าทำไมถึงทำไมไม่ตัดสินใจเดินตามทางของพระเจ้าไม่ตัดสินใจที่จะมองในแง่บนไม่ตัดสินใจด้วยทำไมยอมรับว่าทุกอย่างที่เกิดเกิดขึ้นในชีวิตเราไม่ดีของบังเอิญเป็นผลดีสำหรับคนรักวงเลิกโทษตัวเองได้แล้วเลิกโทษคนอื่นได้แล้วหันกลับมามองดูตัวเองแล้วก็ขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเราใช่ไม่ใช่นี่เรื่องจริงดังนั้นนะพระองค์ก็ทำไมครับพูดย้ำพูดย้ำพูดย้ำใช่ไหม จงสนใจตัวเองชำระตัวเอง นะอ่านพระคัมภีร์ก็อ่านเพื่อตนเองบางคนอ่านเพื่ออะไร
ด่าคนอื่น
<laughs> อ่านเสร็จแล้วโอ้ยนั่นเนี่ยไอ้อาจารย์เหมือนมันเลยไอ้เนี่ยข้อนี้เหมือนมันเลย อุ้ยสันดานนี่เปลี่ยนยากจริงๆขอพระเจ้าเมตตานะครับ เอาละนี่คือสันดานอย่างที่สามก็คือสันดานในการโทษเองวันนี้นะครับ
โทษคนอื่น
เออโทษโทษคนอื่นเยี่ยมมากนี่เห็นไหมต้องพูดซ้ำๆเนี่ยขนาดคนเทศยังลืมเลย สันดานในการโทษคนอื่นเพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ฝากพี่น้องไว้ นะขอพระเจ้าเปลี่ยนเราทำไมสามสันดานนี้ สันดานแห่งความขี้กลัว
ที่กลัว
สันดานแห่งการอะไร
จะไหล
<laughs> สันดานแห่งการแก้ตัว
แก้ตัว
แก้ตัว
สันดานแห่งการโทษคนอื่น
โทษคนอื่นและอีกอันเนี่ย
ไปเลย
ก็สามอันไง
อ่าสามอันอ่ะ
พี่จะเอากี่อันน่ะ
เป็นสี่ได้ยินเป็นสี่
นะ ขอพระเจ้าเปลี่ยนสันดานเหล่านี้ให้เป็นสันดานที่ดีเนื้อแท้ที่ดีแต่ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนนะครับก็ฝากคำสุดท้ายพี่น้องระวัง ถ้าท่านไม่เปลี่ยนนะครับด้วยความเคารพนะครับต้องพูดคำนี้ไอ้สันดาน อันนี้แรงเลยนะครับ ไอ้สันดานเปลี่ยนนะครับนะรุ่นเจ็ดทุกคนด้วยเปลี่ยน เปลี่ยนนะขอพระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา นะ ความขี้กลัวขอพระเจ้าบอกซ้ำบ่อยๆว่าอย่ากลัวเลย การโทษคนการการทำไมแก้ตัวพงว่าอย่าหน้าซื่ออย่าคดพงตำหนิเรามีหลายอย่างที่คนทำไมเขาเตือนสติเราผู้ใหญ่เขาเตือนสติเราเราต้องเปลี่ยน
ค่ะ
นะ นะผมเตือนลูกศิษย์บอกว่าเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนคุณไม่เปลี่ยนไม่ได้นะนะคุณไม่เปลี่ยนเนี่ยต่อไปอนาคตก็ลำบากต้องเปลี่ยนผมก็พูดไม่รู้กี่ครั้งแล้วผมเนี่ยเคยอายุเท่าพวกคุณมาก่อนแต่คุณไม่เคยอายุเท่าผม ผมเคยรู้ว่าตอนเป็นยุคของคุณเนี่ยผมทำท่ากวนตีนยังไงตอนนี้ผมเป็นผู้ใหญ่แล้วผมดูผมก็รู้กวนตีน <laughs> ผมรู้ว่านี่กวนตีนต้องเปลี่ยนนะครับนี่อย่าไปโทษคนอื่นอย่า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 ไป แก้ตัวนะแก้ตัวช่วยไม่ได้แก้ไขช่วยทุกอย่างและสุดท้าย สันดานที่พระเจ้าต้องเปลี่ยนก็คือสันดานในการอะไร โทษคนอื่นนะไม่เอานะอย่าไปโทษนะมาอยู่ที่นี่สิบเดือนนะชีวิตไม่เปลี่ยนมาโทษอาจารย์นิกรอาจารย์นิกรสอนไม่ดีไอ้บ้านคุณอ่ะ สอนที่จะตายแต่คุณทำไม ไม่ยอมเปลี่ยนเองไม่ยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนนั่นขอพระเจ้าเมตตานะครับเอาละ ก็วันนี้เอาสั้นๆตรงนี้ ขอพระเจ้าทรงเมตตาให้เราได้รับการเปลี่ยนนะครับแล้วก็เดี๋ยว เปลี่ยนนี้ปุ๊บเราดู
มันร้อนอยู่
ไลฟ์สดต่อนะครับจากมิสเตอร์หวนนะครับ
มันเดือดร้อน
ไม่ดูแล้วแต่มันร้อนมัน
อาจารย์ลี่แบ่งปัน บวชอาคีนะครับไม่เจอนะครับ
มันร้อน